องบักหลายนึงนี่
มาเป็นแนวไม่เห็นแต่คนเมืองดอกอีให้ว่าไปทั่วหลาย
จู
โอ้ย
จูบกันให้เบิ่งจักบาทได้เป็นจูบ
โอ้ย
จูบไหม จูบเลยนะไหม
จูบ จูบไปแล้วเตี้ย
เสียซอยกูได้สูจูบเลย จูบเลย จูบเลยจูบ
เขาว่าสิจูบ
คนฮักกันแล้วมันสิเป็นหยังนี่ข่อยว่าได้อยากอายเด้อเดี๋ยวนี้ภาษาจูบ
เลย จูบเลย
ว่า
กันซื่อๆน่ะ
เนี่ยจีก
อย่าอายอยู่ได้อาย
อรชรอรชรอยากอายบ่
ไปสิจูบไผ
บ่ต้องอยากอายดอก ถือว่าเฮามีกันอยู่สองคนแล้วเนาะอรชรเนาะ
เอาคุณวิษณุ เจ๊ เจ๊
สูเฮ็ดหยังนะฮะ ป้าลูกชายกูอีหลีตัวเนี่ย
เจ๊ลูกชายเจ๊จูบกับลิง
บักวิษณุ บักวิษณุบักวิษณุ
แม่ พ่อ
เฮ็ดหยัง
แม่ มันเป็นจังไหน
โอ้ยกากากออกมาใจสั่นละบาดเนี่ย
เออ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 
ใจเย็นๆก่อน
ตายแล้วเจ๊
แมวใส่ป่า
มึงเห็นแม่มึงหยังฮะ
ของ
คุณวิษณุจูบกันกับลิงค่ะ
โอ้ย
มึงคือบอกห้ามลูกห้ามมึง
ป้า โถ
มันคือมึงตัวทั้งไงเดี๋ยวนี้
จูบกันจนว่าหูหนวกสุดห้านี่
เอา
กูห้องจนว่ากูสิคอแตก ปฏิโท สมัยนี้กูอับอายขายขี้หน้าคักแท้
บัตรสี
ตายค่ะ
บักวิทิต
บัตรเห็น
มึงเป็นไอ้ายแต่ยังมึงคือว่าเตือนน้อง
เหมือนผู้ใดเบิกต้นทางให้เดี๋ยวนี้
มาหักแม่มึงบ่ บักวิษณุ มึงเห็นแบบนี้
ไม่
สูหมายความว่าจังไหนฮะ มึงนิ่งเฮ็ดหยังมึงนิ่งเฮ็ดหยังบอกกับแม่ลูกบอกกับแม่ ปฏิโท ในที่สุดกูกะหูลูกไส้สัววิปริต ผู้ยิ่งมีบ่สนใจมาลักเอากระเทยซ้ำ ทำให้กูขายหนะบักหน้าหมาบักซาสัว หูฮอดใสอายฮอดหัน
นะ
นักมวยแท้มักกระเทย สัมพอละแหม่ สัมพอมึงกับมัน สนิทสนมกันเกินจริงมันเป็นแบบนี้มันเป็นแบบนี้บักวิษณุบักลูกอัปปี
ข่าแม่มันตายรถเถ่า
ข่อยก็สูญแห้งเท่า
ว่าสนับสนุนคือกันหรอวะ
เมียจ๋านางได้ผิดไปแล้วหย่อนความหักมันพาเป็น
วางสัน
ให้แม่ยาเห็นใจนางอย่านายแหน่แข้งหาย
ไม่ยาก
แม่งากันนั่งมันเถ่าว่า
ไม่ยาพะนะเจ
หากลูกไส้ของเจ้าเอากันมากกระโดดอยู่
เอากันว่าจะโดนอยู่
ขอให้ยาได้รับรู้โตเจ้าอย่านายสร้างนางถอนนมแม่ยา
ป้าดมึงสร้างมากากูเอิญเอิญกูไม่ยาเนี่ยฮะ บักวิษณุ มึงไม่หยังสิบอกกับกู มึงไม่หยังสิแก่โตบ่
ให้ผมกับอรชร ได้อยู่น้ำกันซะเนาะครับแม่
ฮะ บอกอยู่เดี๋ยวนี้มึงมักมันแม่นบ่ ฮะ
ผมมักอรชรครับแม่
จังได้ลูกผู้ชายกับผู้ชาย
สอนน้องติฮะ
แม่ยา อันนี้เป็นเงินที่ไปประกวดนางงามมาได้พร้อมกับเงินมงกุฎเพชรเอาเป็นค่าน้ำค่าไฟที่เคยอาศัยอยู่บ้านแม่ยาด้วยจ้า
เงิน
อามันนี่เท่า
มงกุฎ
<laughs> พอดีละได้จ่ายค่าน้ำค่าไฟก็คือสิหลายแสนหลายหมื่นบาทที่ดอก
ไอพี่ละพลเอามานี่
เอา
ภาษาเงินซ้ำนี่สิอ่อนซ้อนมันยังกระดอกกระเดียดนะฮะ ผู้ใดล่ะกล้าให้มึง ผู้ใดกล้าให้มึงมงกุฎเนี่ยฮะ
อะปืนพวกกูงามแท้
ผู้ใดให้มึง ภาษาเงินซ้ำนี่ อีกกระเทย ภาษาเงินซ้ำนี่สิมาแลกกับศักดิ์ศรี
เออ
ซุ่มกระเทยบ่มีหีจังเป็นกูใจให้
ติโท ว่ามันก็สุดเลยที่บันหัน
อียิง
แม่นอย่างอีหวาน
อีห้าสีกเสียนมึง
มันหยัง
เขาด่าตุ๊กกูตุ๊กกูว่ามีหีมึงมีหีมึงงองหาปอดแด่มึงหยัง
โอ้ยกูลืมข้าวเนาะ
บักมังกร
หวาน
มึงนี่นะ บ่สำนึกจักเม็ด มือแรกที่มึงก้าวเข้ามาในเฮือนของกูมาอาศัยเฮือนของกู กินข้าวกินน้ำเฮือนของกู มึงสำนึกบ่ มึงมาเฮ็ดแบบนี้มึงคิดว่ากูสิอายคนบ่
เออ
แล้วกูนี่กูสิเอาหนาไปไว้ไส
บอกมันไม่หวาน
โอ้ยอีห้าสีกเสียนมึงแหงดาคนมาเป็นอยู่อีปอบ มึงว่ามึงเสี่ยวนาไปไว้ใส่วัตี คนเบิดบ้านเบิดเมียงเขาหูจักเบิด นามึงก็ตั้งข้ออยู่นี่เด้อีปอบทั้งเสียนเมือง
เจมันด่าเจ
ผู้ใดล่ะเนี่ย
อีน้ำหวานกันแล้วกันละ
ผู้อื่นกูก็เห็นแจ้งเป็นตะเบิงอยู่
เอา
บัดมึงนั่นนะ สมาเบิงมาแล้วค่ะแค่อีปอบ
เอาเบิ้งมาแล้วมึงก็เบิ้งโดนๆตีอีห้าฉีกใส่มึง
มันสู่เจ
มึงมาเถียงกูนะกูสิตอบมึงนะ
เฮ้ย ตบกูแม่ขันมึงขึ้นว่ากูเป็นกองซะล่ะตึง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 ตะลึงตะลึงตะลึงตึงตึงตบกูนี่ตบหีกูนี่
มาเถา อย่าไปหาเถียงเขา เจ้ากัดบ่สู่เขาหรอกเขาเขาเขาเก่งกระดอกกระเดียนเนี่ย
กูมาสูญค่ะแค่ฮะ บักวิษณุ บักมังกร
ยอละชอน
บักมังกร
บักมังกร
อละชอน
อลาชอน
เอออรชร
บักมังหัว
ก่อน
ลงสนจากของละเจ
สูแพ้กูแล้วกูสิบอกสูไว้ให้นะว่าสำหรับกูรับไม่ได้ดอกลูกไผ่สิมาเป็นกระเทยแบบนี้
เออ
กูสิบอกมึงให้บักมังกร กูนี่ละบ่ได้ลูกสะใภ้อับปี
โอ้ยอีห่านี่มันเสียงบ่สูมาล่ำสู่บัดนี้เอา
ซุ่มกระเทยมีอย่างดีคิดจังใดจังเอาซอน
ก็จะไปเบิ่งหมอลำสดตัว
บักมังกรมึงแปลงร่างเป็นผู้หญิงกูละนาย
แมลงกายพันธุ์
ตายแล้วเกิดกะยาพอแนวนี้กูบ่เอา
ไล่มันหนีรถเจ
แล้วกูสิบอกมึงนะ ไปเก็บเอาเสื้อผ้าอย่ามาอยู่ให้กูเห็น ขีดเส้นตายกันเลยอีกกระเทยผีบ้า
มึงแห่งแรก
แม่ยาจานางขอร้อง
มันเอ็ดจะว่า
แม่ยาจานางขอร้อง
เขาไปยังสูน
อย่าคำนี้ที่ไล
อย่ามาจับกูเสนียด
คงทำใจบ่ได้สิไก่อายบวกกันเด้นอ
บีบน้ำตา อีคนลูกตน
นางบ่สัว พ่อสิได้แบ่งสัน ทำตั้งแต่ความดีอย่าสิมีอคติต่อกระเทยนบบ้านนั้น
ผมเอากันมาโดนแล้ว โปรดสงสารลูกบ้างแม่
วิษณุ
วางสันคุณวิษณุ
ลูก ลูกลา โอ้ยมันสมความกูแพ้
ขอรับผิดกับพ่อแม่ ลูกฮักเขา ลืมบ่ได้
เอาก็แต่เหลือตนแทบบันนี้
กะเทยนั้น กับแม่นโค
ดอกนี้แห่งบาดหัวใจครับ
ย นี่นอ
กระเทยนั่นก็เป็นคนพะนะ
โคตรแมวตี
มันบีบน้ำตาเจ้าบังลูกเถ่า มึงบีบน้ำตาไผลูกตนมึงหันมึง
พ่อแม่ ถึงอรชรจะเป็นกระเทย แต่เขาคนนี้ก็เป็นคนดี
ซึ่ง
เขายอมเห็นทุกสิ่งทุกอย่าง
อันแต่เรียกตัว
เพื่อสิได้เงินมาเลี้ยงครอบครัว
แต่เรียกตัวไดเจ้
เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ เลี้ยงพี่เลี้ยงน้องของเขา เป็นอย่างพ่อกับแม่ คือบ่ยอมรับกระเทยนะครับแม่ แม่คือบ่ยอมรับอรชรนะครับแม่
กูบ่รับ มันสิเป็นคนดีมาจากไสกะสัง ตั้งแต่มันเป็นกระเทยนี่กระซัวพอแห้งแล้ว สร้างมาเฮ็ดให้ครอบครัวกูเป็นแบบนี้แท้ฮะ ผู้ใดห้องว่าหัน
มาทิพย์เธอ อีกับมนทิพย์อีกับมนขี้ มึงสมาฉี่ที่สำลูกไส้ตุน
ลูกกูไหม
มึงสิห้ามฟ้าห้ามฝนห้ามคนสี่กัน มึงห้ามนายเต้ ลูกมึงหมักหมา มึงก็ต้องมันเอาหมา แต่มึงก็อยากอยากเลยผัว คันมึงแดกกินนี่ก็ไม่เธอ มึงป๋าผัวมึงเลย
ป่าเลยเจ้ป่าเลย
ป๋า
ป่าเลยเจ้
อ๋อป้ากูกระสิบ้านี่ละ
เอ้า ปลาแม่มึงติดสิบกองนี่แหละพากันเจ้าบาทซะไหมนี่
ผู้เฒ่า
ห่วยมึงเอาปลาที่สองหวังปะ
คอย คอยศูนย์
ห่วย
มึงเป็นอย่างหาอีบุญยิ่ง มึงสิมาเป็นเดือดเป็นห้อนมันแทนมันหรือยัง มึงกินเข่าเฮือนกู สิแตกเข่าเฮือนกู
แม่น
แต่มึงพาลูกกูเฮ็ดไปทั่วทีทั่วแดนอีเฒ่าหยับยาง
อีเท่าไหนก็กู อีหา อีหาหน้าใหญ่น้ำน้อย
อีหนาไงน้องน้อยอีปอบ
อีห่าอีหนาน้อยหมอยดอก
ขอบคุณนะที่มึงโฆษณาให้หมอยกู
อีปอบมึงเอ้ยเถ่าซื่อๆเถ่าบ่มีสมอง
ไม่หนังกูถอดมาจากความสไตล์ติ
แต่ละมึงละนั่นน่ะ บักวิษณุ จังไดแม่ก็บ่ให้มึงเอากับเขา
เอาอีห่านี่เนาะ
มึงสิบีบน้ำตาปานใดก็สร้างแม่บ่ให้มึงเอา
บ่แม่ ผมจะอยู่กับอรชรครับแม่
วิษณุ ลูก ถ้าลูกคิดผิดลูกก็คิดใหม่นะลูกแม่ให้อภัยลูกเสมอลูกมากูได้แม่สิไปแต่งให้เบิดลูกเนาะลูกเนาะอย่าเอากับกระเทยเถอะแม่อายคนเนาะลูกเนาะน้องวิษณุเนาะลูก
บ่แม่ ผมจะอยู่กับเมียผมครับแม่
โอ๊ย
เนี่ยเต็มปากเต็มข้ามไปโลด
เมียพะนะ
ปาติโตบักวิษณุ ตั้งแต่น้อยเท่าไงมึงบ่เคยเถียงแม่ บ่เคยขัดใจแม่มึงมาพูดแท้มึงมาพูดแท้
ลากออกจากกันเลยเจ้
จงอาง
ฮะ
จับคุณวิษณุออกไป
ได้ค่ะ
ดึงมันออกไป เอาออกไปจากโลกกู
อย่าดึงเขาออกไป
ปล่อยผม
ไปสนุกค่ะ
อรชร
อย่าไปไกลมันค่ะ
เอาออกไป
อรชร
ปล่อยมือลูกกู บักมังกร มึงมาต้องมาบีบน้ำตาอยู่นี่ เฝ้าไปเก็บเอาสิ่งเอาของของมึงหนีไปจากเฮือนของกู ไป ผู้ชายกับผู้ชายมันสิเอากันได้จังไดกูถามสูแน่
เว้ย ปึกรอบสองเลยยิบปอบนี่กระได จะเป็นมึงมาหูคักเนาะ ผู้ใส่กับผู้ใส่เอากันท่าไหนมึงถามผัวมึงกันเปียง
เป็นหยังกูต้องถามผัวกู
ถามมันเบิ้ง
เอาคือว่าใจสันเจมันมีรับลมคมในเด้นี่
กูสิว่า จะเป็นซุปปึกซ้ำสากข้างนอกซุปตระกูลปึกคักซะ กูสิว่าเอาหนึ่งให้มึงฟังเด้อ
อีหยัง
มึงหัวว่าเป็นหยังผัวมึงคือประกาศเถียงกู
กูบ่ฮู้
บางสองมือมันมันมาสี่หูขี่กู
เชีย มันแม่นอีหลีตีเขาว่าว่าหันนี่
ฮะ
เขาว่ามันหันจะไปสีหัวฉีมันอีหลีตี
อีปอบตะกูบ่เมากูเขาว่าเฮ็ดดอก
แสดงว่าเจ้าเมาเจ้ากะเลยเหตุ
อืม
อ้าว เดี๋ยวกูจะคิดกับมึงซี่กับผัวเดี๋ยวมันมาโพดมาโพดนะฮะ
กระเทยเลือดกันแล้วกันละ
มึงเฝ้าไปเก็บเอาสิ่งของมึงหนีจากงานของกูนะสัวสัวพังไปไปให้เบิดกูอายคนกันเธอ อ้าว
โอ้เมียเอ้ยเมียเมียจ๋าเมียจ๋า
เอ้ย พิษณุมึงมาโพดเนี่ยมึงมาโพดออกมา มึงบอกออกมันบ่เฮ้ย
เฮ้ยเมียกูเป็นหมาบ่ละสู
อีกกระเทย ออกมาดิมึงออกมาจากโลกของกู
ตาตาเท้าเอ้ย
ปล่อยเมียผมครับแม่
ออกมามึงออกมามึงออกมามึงออกมา อีกกระเทยอีกกระเทย เฮ้ย
ปาดที่โถ คำมึงก็ว่ากระเทย สองคำมึงก็ว่ากระเทย มันหนักหัวแม่มึงติ อีหา อีกระมนทิพย์ อีขี่ขาอีเหียนตันตาย
เท้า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  แต่มันมาข่อยสีกระเทยข่อยก็มาเขียดตัวว่ามันมาให้เราคำคำนี้เด้อเท่า
อีพ่อ
มันมา เจ้าหีอันตันตายพะนะเต่า
อีพ่อ
ไม่หยัง
จะบ่สีอีแม่จักเทียติพ่อ
สี่แม่มึงตีกูไว้กูบ่แข็ง
ว้าย
ขวัญมา
เบ้าเอียงไปทั่วที่ทั่วแดนจังแม่นบ่อายฟ้าอายดินคักซะ สูบ่ต้องมาเว้าหลายฟ้าวหนีจากเฮือนของกูไปเว้ากับหมาหมาเรียบปาก
ชอน
ว่ากับผักสากตีหัวว่ากับหัวหัวว่าเส
มาเอาคุณวิษณุมาเดี๋ยวนี้ เอามาแล้วก็ปิดประตูขังไว้
ปลามา
ไป มันมันเป็นตาสร้างแท้ทั้งผัวทั้งลูกแท้วะ
อีแม่ก็ใจเย็นอีละ
ดูกูมาสวนเถอะเหรอ
มึงจะดึงกูอีหามึง
กันได้
เฮ้ย อีกระเทยจุดยืนไงเฮ้ย
ลา อรชร มึงได้ยินบ่ มึงแหงแม่มึงตี เป็นกระเทยอกเต็มสองกับมือปานนั้น มึงอย่าให้
เอ้ย ข่อยบ่มีพ่อบ่มีแม่ บ่มีบ้านอยู่ ข่อยมีไอ้วิษณุผู้เดียว ตอนนี้ข่อยบ่เหลือผู้ใดแล้ว ชีวิตข่อยมันคืออาภัพคักแท้เอ้ย
อรชร มึงต้องทำใจ แม่ย่ามึงมาหมักมึง ลา มึงตัดใจซะเด้อล่ะเด้อ ไปอยู่น้ำเอียโนล่ะเนาะ ไอ้มิลานเสริมสวย
เอ้ย
อย่างละ
ร้านเสริมสวยอยู่ไส
อยู่สารคามอยู่อำเภอโกสุมพิสัย
อันเจ้ามีร้านเสริมสวย เจ้าคือบ่แต่งกับเจ้าของงามก็ดีแน่
นั่น กูว่าแล้วตัวมันสิว่าความ
แม่มึงตี พ่อเด็กข้าว่าแต่งให้เจ้าของงาม
กิ่วตีพาวออยู่
อีสอนมึงสิให้หาสแต